เขาขายจังไร แข็งแรงเอาข้อเป็นประกันไว้ไหม ปังเป็นดอกใหม่ เข้าดาวเป็นแบบนั้นบ่พอว่า พ่อกะเอาพาไปต้มไว้ตั้ง มันถือตกลงมา มันถือตกลงมาจากดวงพอว่า เข้าดาวเนาะมันเป็นดวงนะ
ครับผม
พ่อกะเอาไม้ไปต้อยต้อยว่าได้ไหม ร้อยลงมาเองไหม
อืม
ร้อยลงมาร้อยลงมาเต๊ะดอกเต๊ะดวงไหม
อืม
ร้อยลงมาเอ้าคันที่เขาเอิ่มเข้าดาวเพราะว่า ตกลงมา เต๊ะดวง ตรงไหวรวดล่องสอง รู้ตั้งใจสอง
อืม
ลงไต่บ่ปู่
ล่องขางไต่เลยรู้ล่องสอง เหลือทั้งหา ไม่เก๊กดวงไหม เฮียเรามาเก๊กดวง แต่ว่าผ่าพอมันขาดแต่ว่าจับรู้ล่องสองไหม แต่ว่าเหลือหา จากเอ็ดรู้สองเหลือหากันนังว่า นางรักเข้าดาวพอได้มาฝากลูกฝากหลาน เห็นว่าขลาดคือพอบอกว่าหาแห้งไปเข้าดาวกับว่าได้มากคือพอละ
ครับ
อีร่างนกเกียบกับว่าได้ อีร่างแต่งโม่แห้งแล้วค่ะ จะเข้าจังไรเข้าดาว ให้กับว่าเป็นยิ่งเราด้วยกับว่าหงจักนะ อีร่างนัดท่าผ้าโชกแห้งว่าลูกอย่างนั้นไปนั่งเมืองคือว่าตรงเอาคือพอเสียใจ พอยังฉลาดรู้พอเอาผ้าไปตรงเอาเขาเข้าดาวนะ จ้างทางตัวก็ได้เอามาฝากลูกฝากหลานหูจักว่า ดาวเจ็ดดวง เฮีย ผ่าอีกทอง อยู่ในผ่าแล้วเหลือหาบาทเสียจังไรแบบพอว่าทางว่า
อืม
กะเสียจังไรกะเสียทอพอบอกมาว่า มันไม่เจ็ดเฮียร่องท้องเหลือหา กะถือว่าจังไรแม่งว่าทางไม่เจ็ดดวง มันเฮียร่องข้างวางทอง มันถือเหลือเท่าไหร่ มันก็ต้องเหลือหาว่าไงวะ
ครับ
เนาะเหลือหาเนาะ เท่านั้นอ่ะว่าไม่เคยเสียงหรอก เพราะว่ามันได้แค่นั้น นั่นแหละพอไปเข้าดาว ได้แค่นั้นอ่ะ ได้แค่นี้ว่าฝากลูกฝากหลานปีละเทือ เข้าดาวก็ได้ ชั่วที่ใดหรือมาหาให้มามันธรรมดาไว้เข้าดาว
ครับผม
ไปเรื่องไม่เพียง เดือนหน้าก็เข้าอีกว่าได้เลย
บ่ได้แล้วปู่
ว่าได้เขาหมดเทศกาล ต้องไม่แนวใหม่ อันนี้เข้าดาวถือว่าพอเก่งเติบเลย ขั้นบ่เก่งเติบว่าได้เอาดาวมาให้ลูกหลานหนักนะ สำคัญอยู่นะอย่าลืมนะ มีลูกเอ็ดเฮียออกท้องเหลือลูกหา พอ เกิดหาท้องสิพ่อ เกิดท้องหาทลาย แต่แล้วแต่เพราะว่า แล้วแต่ที่นักแล้วแต่ที่หัวพวกคุณหา บอกได้แค่นี้ บอกได้แค่นี้ จริงๆ จางๆพ่อ บอกให้เราเลยไหม ที่เรียกรู้นะ ที่เรียกรู้นะดูนะ ผักใหม่วะ ปีใหม่เราพอได้เฮ็ดคือปีเก่าได้ว่าฉันว่า แต่บอกแต่ของนั่นละเฮ็ดไม่นะ ปฏิบัติตัวให้มันดี คือไรว่าดีกินเราเมายา เป็นหัวหมาราแม่เก็บ ก็ปฏิบัติตัวไม่ถักว่าหูจักว่ามันบ่ดีก็ได้แม่เนาะ หูจักว่าจะของบ่รอ ปีกายไม่ปีหน้าก็เฮ็ดให้มันรอก็เก่าถักตัว ดื่มเรารวย
ครับ
คันดื่มบ่งามก็เฮ็ดไม่ทะเลาะปาก คักแน่เนาะ
ครับ
มันปีใหม่เราได้ ปูสิไปฉันจะกลับมันหรอกว่าค่ะ รอเราละรอเราละว่าเป็นชื่อๆละ
ครับ
รอเราละ พยายามไม่ได้รู้แล้วกินได้ให้น้ำร้ายป้ง พอเห็นรู้แล้ว ว่าเฮ็ดอะไรแบบพอว่าทางอย่างน้ำร้ายมันเหือ มาไอ้ว่าแม่แก่พอ ไอ้ว่า ถอนมันต้องถอน ถอนใช้กระบวนไม่ว่าพอ นั่นนะถอนใช้กระบวน
เออ
มันแข็ง ว่าได้ถอนใช้โจกใช้แก่ ถอนใช้กระบวนครับครับ มึงในวันต้องถอนมึงในวันต้องถอนว่าทานคุณรักคนบอก พ่อกับแรงนี่ว่าเป็นจังไรมันถอนพอ ไม่แต่มันฝังหรือ ต้องถอนคือพอ จำไว้แล้วผู้ใดอารมณ์ข้างไปเมื่อคืน ผู้ใดว่าข้างไปเมื่อคืนจะเริ่มนี่ใช้กระบวน
อืม
นี่ล่ะมันต้องถอน มีลูกบอกลูกมีเมียบอกเมียตื่นขึ้นมาไปแต่บอกหน้าบอกข้าวไม่คอยได้มึงจะมาล้างหน้า
<laughs>
มึงกินแต่มาคืนนี่ได้ว่าซั่นมึงช่างไว้แล้วสิว่าซั่นบ่ปู่บอก แบบนี้มันต้องท้อว่าสิปู่
อืม
แม่ว่าซั่น กินน้ำบักพร้าวรองคอ จะได้สดชื่นไง น้ำก็ใช้คือกันนั่นแหละ ใช้คือกันนะกับที่ทิพย์ดีใช้คือกัน แต่ว่าอันนี้กินเราบ่เมาได้ กินแล้วสดชื่นนะไม่เชื่อลองดู เมียก็จะปากดีร้ายให้เขาใช้ไปชื่อน้ำบักพร้าว มึงเขียวไม่ล้างหนามึงติดแบบว่าอะไร
อืม
พูดกันดีๆปีใหม่แล้ว รู้จักรักกันถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน เข้าใจบ่ยิ่งเรารวย
อืม
เข้าใจบ่อีน้ำแตงโม เข้าใจแล้วแต่ว่าปฏิบัติตาม
<laughs>
คือเก่านั้นล่ะอีพ่อ โอ๊ยปวดหัวน้ำลูกน้ำหลานได้กินมาแล้วน้ำบักข้างมันนะว่ารู้เท่านั้นว่าทาง
แม่หอม
ว้ายมันแสบค่ะ ถือว่าได้อีกจักโบกมาเน่ามาถอนแสบถอนนุ่มค่ะ อ้าวไม่หน่วยเดียวว่ะ
มีอีกอยู่
มาไม่อีกจักหน่วยว่ะเอามาถอนอี้กจักว่ะ
โอ
ไปเลยน้องหญิง
ถอนสองหน่วยเลยบ่เนี่ย
เอามาแสบแสบ
ไปเลย
ปาดโทษปาดโทษ
อันนี้สองนะมะพร้าวสอง
ถอนอีกทว่ามึง มันว่าแล้วเลยหน่วยเดียว
<laughs> โอ
โอ
บอกว่า
้
้
ต้องมีสองนะว้ายขาดแรงว่ะ
โอ้
ปกติตูตา
อืม
ว่าได้ถามกินมือนี่จักมันเป็นจังไหนกัน มันจะถอนจะถอนหน่วยแต่
เออ
จะถอนแบบผ่า มาคักมาก มันแทบโคตรแทบ สงสัยว่าปีใหม่เนาะ
เออ
น้ำบักพร้าวกระแทบเป็นที่เถหวานขนาดเลย หวานใช่ปีใหม่อีหลีอะไร
เออ
มหาเฮงเลยสิอยากนะปู
เออ ร่างว่าน้ำอาหารให้เมื่อบาทถือเอามาจากถอนหน่วยกูที่ถอนไปว่านะ
อืม <laughs>
ถอนใช่ปีใหม่ว่าเชียร์เก็บร่างเมืองแล้ว ขั้นผู้ใดบ่ได้ถอน ไม่ผ่านนะ
อืม
ต้องถอนนะ
นี่บางเลย
เอามาเพิ่มอีกหน่วยนึงก็เป็นถอน
<laughs>
โอ้ยว่าเขากัน
มักแตงโมบ่ปู
แตงโมลูกโตไปเลย สงสัยยังไม่ได้ถอน
<laughs>
เอาข้างพ่อข้างไปมาคู่มือว่าค่ะ สงสัยจะได้ถอนน้ำบักผักคืออีพอหวาน พ่อมึงในพิษปกติเลยพอถอนสองหน่วย มันบ่ผิดดอกปกติ มันผิดที่ว่ามันแข็ง
อืม
การกินแค่กินนัวกระดอกกันนี่ละ มาเป็นจังที่ว่ะ ต้องมาปีละกินน้ำบักผ้า ต้องมาปีละกินสองหน่วย ปีกายคือกินเพียระหน่วยพอปีนี้คือกินเพียระสอง เคล็ดลับเคล็ดลับ แค่อีหลีได้ น้ำบักพร้าวไปพอ มันไม่ดีหลายอย่างนะ เพื่อสุขภาพ เพื่อพระรานามัย
<laughs>
เพื่อเงินเพื่อทอง ถ้าไม่กินเขาก็จะไม่ได้ขาย
อืม
แม่บอกเอ้ยระวังหกนะลูกนั่งระวัง หน่วยที่สองมาสี่หกวัน สงสัยหกลูก หน่วยที่สองสงสัยหกนะ นั่นว่าท่านกินกับเฮียใช้มือเรา หกแล้ว หกแล้วแล้วพี่น้อง นั่นน่ะเพราะฉะนั้น วันนี้ต้องกินทอง กินทั้งลูก กินน้ำมะพร้าวมะแขก เอากินน้ำมือก็ได้มาถึงเหมือนว่า หกอีหลี หกอีหลี หกใจหัดข้างพอง ดังทานปวดน้ำมะพร้าวหกเห็นว่า ท้องไว้จังหก
อืม
หน่วยเดี๋ยวว่าหกนะว่า มันเป็นกระถางอึ้งนั่งอึ้งนั่งนะเนาะ มันเป็นกระถาง หน่วยที่สองนี่หก เปียกข้อเสียนะ จะกินตั้งหลายอีพอแห้งไทยชุดใหม่ว่าฉันพอว่า เอาก็มันจำเป็นไงมันก็เลยหก มันเป็นจังสันแทบคือเก่า ท้องไว้ก็แทบคือเก่า ก็หกคือเก่า พอ กินน้ำมะพร้าวหกใช้ปีใหม่ที่พอ แม่นถูกต้อง หกใช้ปีใหม่แล้วถูกต้อง หกไม่เป็นไร บ่ได้เหม็นคือกินเรา มันหกซื้อ หกเราไปทักออกก็ได้เลย ทักให้มันออกมา ทักมันก็ออกทักออกละ
คารวะ
ว่าไม่ปัญหาหรอกวันศีลวันพระเอามาคารวะของอีนางนางน้อยหรอ
ค่ะ
เอาพอเบิ้งหายไป มันเป็นจังไหน มันก็เป็นจานนั่นละมันก็แต่งขันหามากกับเสียงคือเก่านั่นละ ขอคารวะให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน
อันนี้ของไม่ใช่
ปีใหม่นะพ่อนะเอาเดี๋ยวดิ่งไม่แห้งเดี๋ยวดิ่งไม่แห้งแล้วบอกว่าไม่หนังหรอกอย่าไปคิดหรอกอย่าไปคิด อย่าไปคิดหรอก
อันนี้เจี๊ยบ 165ปู
เจี๊ยบ165 Channel หกแน่นอนเอามันคือว่าจังทัน เอาอีนั่งเจี๊ยบไม่หกเนาะ165ทำไม ถึงไทยแล้วนะ
อืม
คืออยู่ไหน
ตื่นมา
คืออยู่ไหนอีนางนกเปียกท้องไถ่หรือ ท้องไถ่จังไรแข็งแรงเอาข้อเป็นประกันไว้ไหม จังไรกับเกียบ165ให้จังไรกับว่าเปลี่ยนชื่อมันว่า
เปลี่ยนชื่อใหม่นะปู
มันเอาเปลี่ยนมันว่า65มันเอาเปลี่ยนกัดเลย คักนะ โอเคนะ ผ่าน
นัชชา
อีนางนกเปียกผ่าน
นัชชา
นัชชา165อ๋อมาแม่นัชชาผ้าโชคว่ะ ว่าวัน165ขายาคงแล้วจ้ะ อีนางนัชชาพาโชค โชคว่ากัน โชคคักหลายพอโต๊ะบันไดว่ากัน ได้แต่06มาละพอแต่มันออกอยู่ข้างหน้า คักไหนเขาคือว่าใจพอว่าทาง เดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่ งวดหน้าก็จะได้อยู่ งวดนี้ใจเย็นห้ามว่าเคยชื่อจักชื่อว่าทางเดี๋ยวพอเสียหายผันมัน ได้หรือหรอไม่เป็นไรให้ไม่ฉกไม่หลักไม่ฉกไม่หมานแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลนองให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้า ไม่มีปัญหาอะไร
แตงโม
หมายแตงโม อีนางแตงโมลูกโตมาแล้ว แตงขันข้าระวะพอแล้วพอแล้วให้ลูกหลานไม่ฉกไม่หลักไม่ฉกไม่หมาน สุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหาอันนี้ก็ว่าไม่ปัญหา ไม่จะปัญหากับคน คักแน่นะ อ่ะพูดอะไรอีก อันนี้ยิ้มเหรอทำไมไม่ยิ้มวันนี้ทำไมให้อือคืออยู่ เพราะท่านยิ้มพออารมณ์ไม่ดี งุนงิดก็งุนงิดไม่เป็นไร แต่ขันคารวะนะพ่อนะอ้าวให้เรื่องดีไม่แห้งหายไม่ถกไม่รักไม่ถกไม่หมานนะลูกแล้วหายเงินไหลน่องหายทองไหลมากิจการงานจะเริ่มกลางหนาเอานางเป่าจะมีรักเอาหายไม่ถกไม่รักลูก เมื่อไปบัน เมื่อแล้ววะ เมื่อแล้วแต่หกคือเก่านั่นแหละเสียให้ว่าเสียเขาเปียกมัน
หก
จักเพชรยังหรอกอีพอเพชรทำมัน
ระวังหกอีกบ่ปู
ว่าต้องระวังเอาเติมเต็มที่แล้ว
<laughs>
ที่ไประวังทางว่างหนา
จัดเลย
ตัดเลย
อืม
ด่วนด้วย
เออ
ใช่ไหม165ชนะ มา ฝากแล้วนะพี่น้อง เตรียม165ชนะ ว่าจังสี่ตัว น้ำขืนหัวจักว่าขืนว่าของ
อืม
เตรียม165ทางแล้วว่า ได้แล้ว ผ่านนะ ผ่านนะปีใหม่แล้วใช่ไหม
ครับ
ตกมาปีใหม่ คิดใหม่ทำใหม่ ยังไงยังไงก็ต้องได้ โตเก่งเลย65มันไม่ธรรมดานะ
<laughs>
มันธรรมดาได้เนาะปู่
ของแท้นะ มันของปลอมนะ
จับได้เลย
มัดปีเลยมัดปีเลย65ทำอะไรก็พอช65 65 65ใช่ไหม แม้แต่วันที่6ยัง65เลย
อืม
มา พิจารณาเอาแล้วลูกเด้อ
วันที่6ปี65เนาะปู่สำหรับองค์ปู่สังกะโต
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ แม้แต่กินน้ำมะพร้าวยังหกเลย เห็นมั้ย มันเป็นจังค่ะ งวยแรกว่าหกงวยที่สองจังไรจังว่าหก มาแปลกเนาะ อ่ะให้ลูกหลานไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพระขาวปู่ใหญ่ของเฮา พ่อทั้งปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญพุ่มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าท้อขออวยพรให้ลูกให้หลาน ได้ดูชุ่มกินเย็นให้มีโชคมีราบมีโชคมีหมานอายุวันนะสุขภาระเจริญเจริญทุกทุกคนแล้วลูกเด้อรำรำด้วยด้วยลูกเอาเด้อเหรียญไม่แห้ง เอา
สาธุครับผมเนาะตามนั้นแหละพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ